เอ้าบ่ติงอีกแล้ว
ตัวนี้แหมตัวนี้มันเก่า
มันก็บ่อยู่ทิศทางที่ถ่ายได้ มันคือบ่เช็ดหน้า
เอิมมานี่มานี่หนูจะทำมันนี้
นั่นนั่นนั่นมันเช็ดหน้าแล้ว
แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่งหน้า โอ๊ยแต่อยากหัวแท้แต่งหน้าแต่งผมค่ะ
แต่งหน้าแต่งผมค่ะเยียโอ้ยแต่งผมวัวแต่งผมด้วยเอ้าอยากนอนแล้วเหรอ
ตัวนั้นหลับแบบ
ดับ
สนิทแนบไปกับพื้น
แล้ว เอ้ามาหาพี่อีกแล้วเหรอ น้องชอบพี่ น้องหลับสนิท